เรื่องของการปลดนะสายการเดินเรืออันนั้นก็ดูอาจจะไกลตัวไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้มันเป็นเรือที่เดินอยู่ท้องทะเลนะฮะแล้วปลดพนักงานไปขนาดนั้นแต่ว่ามันมันไปกระแทกตรงที่จำนวนของคนที่ถูกปลดเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าถ้ามาถึงเนี่ยฮะแบรนด์เสื้อผ้าระดับมีสไตล์คลาสสิกเก่าแก่แต่มีการจ้างงานของพนักงานเนี่ยจากแบรนด์ที่อยู่ในเครือเป็นจำนวนหลายหมื่นคนในที่สุดถึงวันหนึ่งก็ต้องประกาศปลดออกไปและเป็นจำนวนที่เยอะมากด้วยถึง สองหมื่นสี่พัน คนนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเป็นคนไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศเนี่ยถ้าพูดถึงทั้งชื่อบริษัทแล้วก็ยี่ห้อแบรนด์เนี่ยผมว่าไกลตัวมากก็อาจจะไม่รู้จักพวกแบรนด์พวกนี้เลยที่จริงไม่จริงที่ผมจะพูดให้ฟังนะฮะเช่นแบรนด์เสื้อผ้าที่มีชื่อว่า Harris Tweed เคยเคยเห็นไหมเคยได้ยินไหมอ่ะถ้าไม่เคยมาแบรนด์ที่สอง Peacock Peacock นี่ไม่ใช่ตลับเทปสมัยเมื่อก่อน <laughs> แต่เป็น Peacock ร้านขายเสื้อผ้านะครับชื่อดังจากด้านสหราชอาณาสหราชอาณาจักรหรือตัวนี้ผมเชื่อว่าคนรู้จักแต่อ่านชื่อไม่ค่อยถูกนะครับมันสะกดด้วยคำว่า J A E G E R บางคนจะอ่านว่า Jaeger แต่จริงๆแล้วต้องอ่านว่า Cheshire นะครับทั้งสามแบรนด์เนี่ยนะครับอยู่ภายใต้บริษัทแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Edinburgh Woolen Mill เป็นกลุ่มธุรกิจค้าปลีกเสื้อผ้า นะและก็ accessory ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานระดับคลาสสิกในสหราชอาณาจักร ปรากฏว่ากลุ่มนี้ Edinburgh Woolen Mill ซึ่งเรียกตัวย่อว่า อี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยนะครับได้ประกาศล้มละลายครับ ไม่ใช่แค่ปลดพนักงานนะแต่ตัวเองก็ไม่รอดเงี้ยนะจนในที่สุดเนี่ยนะครับจะต้องมีการเข้าไปที่ศาลล้มละลายเพื่อต้องมีการประกาศล้มละลายแล้วก็ทำการปรับโครงสร้างโมเดลธุรกิจและโครงสร้างหนี้ใหม่หมดเลย ทีนี้พอล้มละลายตรงนี้ก็หมายความว่าร้านต้องปิดคนต้องตกงาน ก็เลยมีการเคาะตัวเลขของพนักงานในเครือทั้งหมดของแบรนด์ค้าปลีกใหญ่โตแห่งนี้ของสหราชอาณาจักรว่าจะต้องมีคนตกงานทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน คนเยอะมากครับ สองหมื่นสี่พัน คนเพราะว่าเขามีแบรนด์อื่นๆที่อยู่ในเครือของเขาเยอะไงฮะนายสตีฟซิมสันซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ นะครับของ Edinburgh Woolen Mill นี่นะฮะเขาก็บอกเลยครับว่าตอนนี้ได้ยื่นไปแล้วสำหรับเรื่องของศาลล้มละลายกลางแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับลดปลดพนักงานแต่ว่าธุรกิจก็พอขอให้มันทำงานได้เพื่อที่จะนำเงินส่วนหนึ่งมาเลี้ยงกับพนักงานตรงหนึ่งที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมจำเป็นต้องทำงี้เพราะนาทีนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าโลกเปลี่ยนไปจริงๆ พฤติกรรมเปลี่ยนการแข่งขันออนไลน์ก็มาแรงขึ้นสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตลาดท่องเที่ยว แม้จะเป็นการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นภายในยุโรปในยูโร ก็ตามหายไปหมดแม้จะมีการผ่อนคลายในช่วงที่เข้าสู่ winter เองก็ไม่มานะครับที่สำคัญก็คือตลาดท่องเที่ยวข้ามระหว่างประเทศกับการที่เขาจะรู้จักแบรนด์ในในระดับที่เป็นระดับประเทศของสหราชอาณาจักรด้วยสไตล์และการออกแบบที่แตกต่างกันกับคนที่ชื่นชอบจากทางเอเชียก็เป็นการแข่งขันที่ยากลำบากในระดับหนึ่งแล้วนะครับ นอกจากนี้แล้วนี่นะครับ การตัดสินใจล้มละลายปลดพนักงาน สองหมื่นสี่พัน คนของกลุ่มธุรกิจค้าปลีกเสื้อผ้าชื่อดังอย่างเช่น Edinburgh Woolen Mill เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่รายเดียวก่อนหน้านี้นี่นะครับท่านผู้ชมถ้าติดตาม BTimes มาตลอดหรือว่าฟังคุยกับบัญชาดูย้อนหลังกันได้เนี่ยผมเคยเอากรณีทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับวงการค้าปลีกในสหในสหราชอาณาจักรไม่ว่าจะอยู่ในอังกฤษสกอตแลนด์ไอร์แลนด์เหนือนะครับ เอามาคุยให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าต้องเดินทางเข้าสู่การปิดกิจการล้มละลายแล้วก็ปลดพนักงานกันแค่ไหนยกตัวอย่างเช่น Mark and Spencer หรือ เอ็ม แอนด์ เอส นี่ก็เหมือนกันนะครับหรือแม้แต่ ที เอ็ม Lewin นี่ก็เป็นต้นแม้แต่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังใจกลางกรุงลอนดอนอย่างเช่น Harrods นะรวมไปถึง Topshop เนี่ย Topshop นี่ก็อยู่ในบ้านเราก็มีนี่นะฮะและห้างสรรพสินค้าหรูอย่างเช่น Selfridges ใจกลางกรุงลอนดอนสุดหรูหราไฮโซอลังการนี่ก็ต้องปลดคนนะฮะ เนื่องจากว่าขณะนี้การค้าปลีกที่อยู่ในสหราชอาณาจักรนั้นเปลี่ยนทั้งรูปแบบเปลี่ยนทั้งกำลังซื้อเปลี่ยนทั้งถึงเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายและโมเดลเดิมๆที่ใช้ในการมีหน้า มีมีร้านค้ามีห้างอยู่ด้วยครับกลายเป็นว่าต้องถูกปรับเปลี่ยนวิธีคิดตรงนี้ใหม่หมดเลยไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับตัวเองก็ไม่รอดจริงๆก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่วงการค้าปลีกของโลกตอนนี้มีปัญหาและไม่สามารถที่จะไปต่อได้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ